สวัสดีครับ พบกับ OverGame เช่นเดิมนะครับ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Hoop League Tactics กันนะครับผม เป็นเกม Basketball นะครับ ภาพ 8 บิตสวยงามนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ฝึกกันก่อนเลย ต้องกระโดดจัมบอลแย่งกันนะครับ เมื่อบอลไปสู่บนอากาศให้ tap screen นะครับ ก็จิ้มไปที่หน้าจอเพื่อกระโดดนะครับ ก่อนที่ คู่ต่อสู้เราจะได้ลูกบอลไปนะครับ อย่ากระโดดเร็วไปหรือ ช้าไปแล้วกันล่ะ ลองกดนะครับ ปุ๊บ ได้แล้ว เสร็จปุ๊บ เป็นการเล่นแบบ ในขณะที่เราได้บอลอยู่นะครับ การเล่นได้บอลอยู่ เราจะ มีบอลอยู่กับตัวแล้วก็อยู่ที่ มือนะครับ ให้ลอง ปุ๊บ เลือกนะครับ เลือกคน เลือกว่าจะเลี้ยงหรือจะส่งนะครับ เลือก pass ก่อนนะครับ การส่งนะครับ เลือกไปที่คน แล้วกด confirm นะครับปั๊บ แล้วก็เป็นการ ชูตนะครับ ชูตบาสชูตบาสนะครับ กดชูตบาสแล้วก็ต้อง ดูนะครับ นาฬิกาด้วยนะด้านบน ว่ามีเท่าไหร่นะครับ โอเค ดูด้านบนนะครับ โอเค ยังไงเอ่ย วิธี move มา move ก็เลือกที่ช่องตรงนี้ครับว่าจะ move ไปที่ช่องไหนนะครับ confirm ปุ๊บ นี่ตอนอันนี้เป็น defense นะครับ defense แล้วก็ จะมี พื้นที่ให้เลือกเดินนะครับ กด continue ครับ เลือกที่ จะ ขึ้นหรือลงนะครับ กดลงช่องหนึ่งก็จะ ถอยลงมาช่องหนึ่งครับ พอกด shooting ก็ shoot ได้เลยครับ 62% ก็จะกด confirm 62% เข้าไหม เข้านะครับ ได้ 3 แต้มนะครับผม สวยงามครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ สำหรับการป้องกันนะครับ การป้องกันก็มี ในเมื่อเราไม่ได้เป็นฝ่ายได้บอลนะครับ ตอนนี้โดนยิงไป 2 แต้มนะครับผม ต้องเลือก player นะครับ จากด้านล่างนะครับ มี player ด้านล่างนี่ครับ เพื่อดูนะครับว่า stat ของแต่ละคนเป็นยังไงครับ มีพลังงานบอกนะครับผม ไป นี่คือข่าวสารนะครับ เราไปเลย ปิดกันก่อน ปิดก่อนแล้วไปเลย เล่นแบบ มีแบบ season นะครับ ก็คือเล่นตามฤดูกาลเป็นเล่นเป็นลีกนะครับ หรือไม่ก็เล่นแบบ แข่งขันกระชับมิตรนะครับ Exhibition แล้วก็ Customize นี่ก็ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งตัวว่าจะทำยังไง ว่ามีเสียงมีภาพหน้าจอขนาดไหนนะครับ ไปครับ ไปที่ ลองเล่นกันดูดีกว่าแบบ Exhibition นะครับผม มีทีมให้เลือกนะครับ มี Chicago Blue Houston Cosmos Los Angeles Star Miami Tide New York Vampire Portland Rose นะครับ แล้วก็ San Francisco Surf มีเยอะแยะนะครับ ก็เลือกไปเลยครับ เลือกไป เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ มีแบบ เราเล่นกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์เล่นกับเรานะครับ อันนี้แตกต่างกันยังไงก็คือเราเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นทีมเยือนนะครับผม มีคอมพิวเตอร์เล่นกับคอมพิวเตอร์ให้เราดูก็ได้ แล้วก็เล่นพนันกันแล้วแต่ เฮ้ย ไม่ได้นะครับ <laughs> หรือไม่ก็เล่นแบบเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ โอเค เรามาเล่นแบบ เจอคอมพิวเตอร์กันก่อน โอเค ไปครับ Start Game Chicago Bulls นะครับ ไปครับ กระโดด โดนแย่งบอลไปแล้ว โดน โอ้ได้ครับ เราได้บอลนะครับ เขาชู้ตไม่ลง ส่งครับ ส่ง pass ดีกว่า pass ครับ pass ส่งไป ส่งไปเลยครับ dribble ซ้าย pass อีก pass ก่อนครับ pass เลย pass ตรงนี้ confirm ปุ๊บ ชู้ตเลยดีกว่า confirm ยิงเลย เอาไม่ลงครับ โอ้โห แหม ขโมยบอลได้ครับ ไปครับ move move ไปนู้น move ไป เลี้ยงเข้าไป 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 เลี้ยงเข้าไปอีก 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 โอ้โห โดนขโมยครับ อย่าเลี้ยงเดี่ยวนะ อย่าเป็นโรนัลโดนะครับผม เฮ้ย โดนไหม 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 โอ้โห หมดเวลาครับ เราได้ยิง เอาไงเอ่ย ยิง3แต้ม move ไป ไปครับ ไม่ใช่ยิง3แต้ม เฮ้ย ลองยิง3แต้ม 36% ครับ เอาดีกว่า ส่งดีกว่า ส่งให้คนนี้ ไป อ้าว โดนขโมยครับ โอ้โห เป็นเกมที่แบบ โอ้โห โดน3แต้มอีกต่างหาก โอ้โห โดนนำแล้ว 3-0 ไปส่ง move ไปนี้ครับ ไปครับ ส่งดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าครับ ทางนี้ส่งไม่ได้ ส่งแล้วรู้สึกว่าจะ โดนกันได้ครับ เอาใหม่ ก็ต้องเลี้ยงครับ ต้องเลี้ยงดีกว่า เลี้ยงไป เลี้ยงไป เลี้ยงไปอีก เลี้ยงไปอีก ต้องส่งแล้วครับส่งไปตรงนี้ป่ะ เรียบร้อย ไปครับ ไปครับ ชูดดีกว่า ขอให้2แต้มนี่แหละโอ้ยโดนบล็อก เอาอีกที โอ้ยโดนบล็อกได้ ยิงอีกที โดนบล็อก ทำไมบล็อกเก่งจังวะ ไม่น่า เราบล็อกได้เหมือนกัน มาทำไง เลือกอะไรดี ปึ๊บ ไปครับ วิ่งเข้ากลาง ส่ง คนนี้ดีกว่า ไม่ได้ครับ ต้อง move ต้อง move ต้อง pass นะ pass ไม่ได้อีก special ดีกว่า step เลย step ไปแล้วไปครับ เข้ากลาง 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 ชูดดีกว่า 55% เอ้ยเรียบร้อยครับ3แต้มโอ้2แต้มครับโอ้โห เฮ้ยโอ้โหโดนเอาคืนอย่างรวดเร็ว โอ้แม่เจ้า เอาไงดี ไปเลยครับ ไปครับ ถอยไปนี่เลยครับไป3แต้ม ไป3แต้มดีกว่า confirm ชูเลยครับ 1% โอ้ 1% แหมบอกอยู่แล้ว 1% ไม่มีทางเข้าหรอก เราก็ได้มั่งกลับคืนนะครับเราโดนนำไปอยู่6-2นะครับผม เอาไงดี ปุ๊บ ไปแล้วครับ ส่งไปเลย ส่งไปครับ ไปครับ พาร์ท ไปคนนี้ เลี้ยงเข้าไป เลี้ยงเข้าไป ชุดเลยครับ67 เส้นโอ้โดนบล็อกได้ เล่นยากจริงครับเกมนี้ Basketball Tactics นะครับไม่ใช่เกมบาสทั่วไปครับต้องเล่นเป็น แบบวางแผนนะครับ โดนอีกแล้วครับเล่นยากนะครับ8-2นะครับ ไป ชูดนะ36%ก็ยิงไป โอ้ยลงเฉยเลย ลงได้ไงครับโอ้โหแม่เจ้าอ้าวเราขโมยได้ครับ เราต้องเล่นแบบ เล่นลอง ลองชูดดู 35% เอ้ยลงเฉยครับโอ้โหลงเฉยครับโอ้โห8แต้มเท่าครับ โอ้เราไปบ้างเราลอง3แต้ม เราลองแบบยิงชูดแบบ move ครับ move ไปเลย move ไปหลอกไปหลอกไป ไหนชูดกี่เปอร์เซ็นต์ 40% เยอะกว่า30เมื่อกี้ครับลงอีกครับโอ้โหแซงแล้วครับ11-8โอ้โหแม่เจ้า ไม่น่าเชื่อโอ้โห เอาบล็อกได้ไหมบล็อกได้ไหม โอ้โหโดนตามมาแล้วครับ10-11เราจะทำยังไง จะทำยังไง วิ่งเข้าไป วิ่งไป วิ่งไป เปิดทางให้หน่อย เปิดทางให้หน่อย ชูเลยครับ 40% ลูกบอลไฟโอ้โหสุดยอดครับ14แต้มแซงมาแล้วครับ โอ้โห มีลูกบอลไฟด้วยครับ ยิงคนเดียว โอ้โหโดนบล็อกได้เราได้บอลกลับมาครับ มาคราวนี้เราพลังจะหมดแล้วพลังจะหมดแล้วทำไงต่อ ชูดอีกไหม36 39% ครับทีนี้ชูดไปอีกโอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว หมดเวลาครับโอ้โหชนะเฉยเลยนะครับ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับ มาดู stat กันดีกว่าครับ เราได้3 point 4ครั้งใน6ครั้งนะครับ คิดเป็น 66.7% นะครับ ของฝ่ายตรงข้ามครับชิคาโกบูลได้5ครั้งยิงไป2นะครับ rebound เราได้8นะครับโอเคชนะเฉยเลย แม่เจ้ามา ยังไม่ชนะครับนี่เป็นเล็กเป็นเฟส2นะครับ ไปต่อ ไหนลอง move ไปนี่ เข้าไปใกล้ๆ ป้าบ ไหนลองชูดนี่กี่เปอร์เซ็นต์ 36% 36% ก็เข้าแล้วเป็นลูกไฟเลยครับลูกบาสก็เป็นลูกไฟเลยครับโอ้โห หมดเวลาซะก่อน เอ้ยยังไม่หมดเวลาครับ17แต้มแล้ว ไหนลอง ชูดใหม่ครับ 46% เยอะกว่าเดิม โอ้เยอะกว่าเดิมแต่ไม่เข้า งงอ่ะทำไมเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเดิมแต่มันไม่เข้าล่ะ ไหนลองยิงใหม่ ลองดิ 13% ก็เข้านะครับโอ้ลูกไฟเลยครับสุดยอดคนนี้นี่เก่งจริง ตัวเป็นไฟเลยครับตัวเป็นไฟเลยครับตัวเป็นไฟเลยครับ โอ้โหก็ดัง อะไรฮูปครับ โอ้โหทำได้ยังไง แม่เจ้า วิ่งไปนี้ไป ไป ไปครับ เลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อน เลี้ยงไป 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 พาร์ทก่อน พาร์ทไปคนนี้ดีกว่า พาร์ทไป3แต้มดีกว่าเรา 52% เนี่ยสุดยอดได้3แต้มเหมือนกันครับ เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเดิมด้วยโอ้ลูกเดียวครับลูกเดียวมาแล้วลูกเดียวมาแล้วมีคนประกบไว้คนนึงโอ้โหตามแล้วครับ14-23เราเน้นแบบ ของเราเน้น เน้นนี้มากเลยครับ เราเน้น3แต้มครับ ไปล่อไปก่อนล่อไปก่อน ล่อไปก่อน พาสครับส่งตรงนี้ส่งไม่ได้โดนติด ไปเชี่ยวสเต็ปครับ สเต็ปครับ ปุ๊บ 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 ปุ๊บ3แต้มไปเลย 52% โอ้โหสุดยอดครับ แม่เจ้านำไปแล้วครับ 26-14 เราโดน3แต้มบ้างไหมโอ้โหโดน3แต้มคืนครับ ทำไงเลย เฮ้ยไม่โดนครับไม่โดนแย่งไม่โดนแย่งไม่โดนแย่ง ไม่โดนแย่ง special ครับ ล็อบเลยครับ 99% โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหอะไรยู สุดยอดโอ้โหโดน2แต้มคืนมาครับ 19-28 ไปครับ เราเก่งอยู่แล้วไม่กลัว ไม่กลัว ลงอย่างแย่งเราไม่ได้แย่งเราไม่ได้ แย่งเราไม่ได้ special ครับ ล็อบเลยครับ ปุ๊บ อะไรฮูสุดยอด โอ้ยโดน2แต้มครับลูกบอลไฟเหมือนกันเขาก็มีไฟเหมือนกัน เราทำบ้าง เลี้ยงไป เลี้ยงไป ไปเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้ครับเลี้ยงลุยเดียวลุยเดียว ลุยเดียวเข้าไป อ้าว3วิครับ โอ้โห โอ้ย ถือบอลนานเกินไปครับเอาใหม่ในลองใหม่ครับ ในลองส่งเข้าไปก่อน ส่งไม่ได้ครับตรงนี้ ต้องเลี้ยงละต้องเลี้ยงละ เลี้ยงละเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป1 2ไปเชี่ยวสเต็ป เอาไงต่อ ชูดดิครับ ชูดเลยครับโอ้โหบล็อกติดบล็อก ชูดดิครับ เรียบร้อยครับโอ้โห เอ้ย เด้งมาเราได้บอลครับ ไปต่อ move มานี้ ไป move เข้าไป นี่ move ออกไป ไป กด นี่ move ไม่ได้โดนบัง ปุ๊บนี่ move เข้ามานี้ move เข้ากลางมาครับ เฟิร์มมา เดี๋ยวเราจะเลี้ยงฝ่าตัวนี้ไป โอ้3วิหมดเวลา ว้า ต้องทำให้เร็วครับเกมแบบนี้ แต่เรายังนำอยู่32นะครับ ไม่ไหวละต้องยิงคะแนนเพิ่ม 43% สุดยอด <laughs> เล่น3แต้มก็ได้ครับ3แต้มก็ชนะละ โอ้ยโดนคืนมาแล้วครับโดนคืนมาแล้ว แต่เขาได้แค่2แต้มครับ ไปครับ ไปครับเดินไปเลย1 2 3 1 2 3 97% 97% โอ้โห เรียบร้อยครับ เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยวแล้วครับ Basketball ชายเดียว โอ้โห โดน 3 แต้มครับ 28-37 กลับมา เราทำไงต่อ พลังจะหมดแล้ว ไหนมารับบอลหน่อยสิ โอ้โห เสี่ยงนะครับ เสี่ยง มาขึ้นว่าเสี่ยงก็ไม่ควรจะส่งนะครับ หมดเวลาก่อนครับ หมดเวลาก่อน โอเค ไปครับ สุดยอดครับ Man of the Match นะครับ Just Jaos นะครับ โอ้โห เป็นไง เราคือบอสตันนะครับ บอสตันนะครับ 3 แต้มนี้เรายิงไป 9 ครั้งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ Hoop League Tactics นะครับผม สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ที่ Google Play และก็ App Store นะครับ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย